ครับก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างทุกคนแต้มเพิ่มแรงค์นะครับ มีเท่าไหร่กันแล้วบ้างนะครับ ก็ผมเห็นบางคนก็หมดไปเยอะนะครับ บางทีก็บางคนเนี่ยก็ไม่มีเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมานะครับสอนหาแต้มเพิ่มแรงค์นั่นเองนะครับ หรือจะมาบอกแนวทางสำหรับสายฟรีแต่ผมคิดว่าบางคนที่เป็นสายเติมก็ขาดสิ่งนี้อยู่นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าไอ้แต้มเพิ่มแรงค์เนี่ยที่เราแบบร้องโอดโอยกันเนี่ยว่าจะหายากสักแค่ไหนกันนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าแต้มเพิ่มแรงค์อันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่ดองไว้อยู่ก็พยายามดองต่อไปนะครับ ทุกคนพยายามให้มันเหลือติดไว้ในรหัสของเรานะครับ พยายามเหลือไว้ให้มันเยอะๆเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีวิธีไหนกันบ้างนะครับ ที่เราสามารถได้แต้มเพิ่มแรงกันบ้างนะครับ ไปดูวิธีแรกกันเลยนะครับ ก็เข้ามาที่หน้ากิจกรรมของปัจจุบันเลยนะครับ ก็คือกิจของ ที โอ ที วาย เนาะกดเข้ามาเนี่ยนะครับ หน้าตรงนี้นะครับ หน้าหลักเนี่ย หน้าหลักตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับ ในส่วนของแต้มเพิ่มแรงเนาะเรามาดูหน้าที่กองหน้ากันเลยนะครับ หน้าที่กองหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะเคลียร์จบกันไปแล้วนะครับเพราะถ้าเป็นสายฟรีนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็พยายามเคลียร์นะครับ มันก็จะได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับ คือตรงเดียวเลยต้องคือตรงนี้นะครับ ถ้าเราปลดล็อกด้วยนักเตะ ที โอ ที วาย สองคนเนี่ยเราก็สามารถมารับตรงนี้ได้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มเพิ่มแรงนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะก็อันนี้ในส่วนของกองหน้า ที โอ ที วาย นะครับ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงกองกลาง ที โอ ที วาย เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่เราเดินเป็นเหมือนลูกเต๋านั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเช้าเนี่ยผมก็เดินมาแล้ว ผมอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นลูกเห็นลูกบอลสีทองไหมเนี่ย ผมเดินมาตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเราจะให้เขาสุ่มนะครับ ให้เขาสุ่ม หนึ่งถึงห้า เลขไหนก็ได้ จะเสียแค่ หนึ่งร้อย โทเค็นนะครับ แต่ถ้าเราอยากเลือกเอง เราอยากเดินเอง เรากดตรงนี้นะครับ ขั้นตอนที่เลือกเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเลือกได้นะครับ ตรงนี้ก็แนะนำว่าแล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราอยากได้ตรงนี้เราก็ถ้าเราดวงดีหน่อยเรากดสุ่มแบบให้เขาสุ่มให้อ่ะ มันก็ลงเดินให้ แต่มันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แต่ว่าถ้าเราเดินเอง เราจะใช้แต้มโทเค็นเนี่ยถึงสามร้อยเลยนะครับ เห็นไหมทุกคน มันจะต่างกันนะครับ หนึ่งร้อยกับสามร้อยเนี่ย ถือว่าเยอะนะครับสำหรับคนที่มีแต้มโทเค็นเยอะละกันตรงนี้ แล้วก็แบบอยากได้แต้มเพิ่มแรงจริงๆนะครับ ก็สามารถเดินหรือว่าบังคับลงให้ลงตรงนี้ให้ได้นะครับ มันก็จะได้ตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ แล้วก็เลื่อนมาทางขวาอีกนิดนึงนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนจบนะครับ เราก็จะได้จากตรงนี้เนี่ยสองร้อยนะครับ ถ้าเราบังคับเดินเองนะนะครับ แต่ว่าวิธีการเดินเนี่ย ก็เราก็เดินมาก่อนก็ได้นะครับ พอมันถึงใกล้ๆเนี่ยในช่วงตรงนี้แถวๆเนี้ยนะครับ เราก็สามารถแบบเลือกได้ว่าเราจะเอาแต้มเท่าไหร่นะครับ เพื่อการันตีได้แต้มเพิ่มแรงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วิธีที่หนึ่งที่เราสามารถรับได้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ภารกิจ ปัจจุบันนั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าต่อไปก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันดีกว่านะครับ วิธีที่สองนะครับก็ได้จากเล่นแรงนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย การเล่นแรงเนี่ยมันก็อยู่ที่แต่ละคนเลยนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้แบบไต่แรงยังอยู่แบบว่า แรงที่แบบ ปกติแล้วเนี่ยมันรีมามันจะอยู่แรงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างให้เป็น วี เอส เอ แล้วกันเนี่ยปกติแล้วเรารีมาเราจะอยู่แรงนี้ใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ยไอ้วันที่รีแรงอะนะครับ ที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยนะครับ ใครที่ ยังไม่ได้กดรับก็กดรับนะครับ อย่าลืมเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าปกติแล้วเราเล่นขึ้นแชมเปี้ยนนะครับ มันก็จะรีมาถึงตรงนี้กันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็จะได้เริ่มรับทั้งหมดเลยนะครับ มันก็จะเริ่มแจกตั้งแต่อ่าแรงน้อยๆนะครับ แรงแรกๆเนี่ยนะครับ มันก็จะแจกเริ่มตั้งแต่อ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนะครับ มันก็จะเริ่มแจกตั้งแต่ World Class V นะครับ จนเรื่อยๆเลยนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ที่ห้าสิบบ้างร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถรับได้นั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ สองพัน กว่าเนาะ สมมติถ้าเราเล่นมาถึงแชมเปี้ยนทั้งสามโหมดนะครับ ทั้งสามโหมดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ในการรับรางวัลเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Head to Head หรือ Manager วี เอส เอ เนี่ยคือได้รางวัลเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะครับ ไม่ได้แบบมีต่างอะไรกันเยอะเนาะนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีความสามารถนะครับเล่นไปถึงแบบพวก สามสิบ สี่สิบ ดาว ห้าสิบ ดาวอย่างเงี้ยมันก็จะแจกเห็นไหมแจกเยอะมากนะครับ อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าแจกเยอะมากจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่สองนะครับสำหรับการหาแต้มเพิ่มแรงนั่นเองนะครับ วิธีที่สามนะครับก็คือค่ายเฟ้นหานั่นเองนะครับ ค่ายเฟ้นหาเนี่ยผมก็จะ แนะนำว่าตรงนี้นะครับ ใครที่มีดองเยอะๆไว้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เล่นเถอะนะครับ ถ้าเราไม่มีแต้มจริงๆเนาะสมมติว่าโอเค เรามีแต้มน้อยก่อน คือแต้มแบบอุ้ยมีอยู่ประมาณร้อยสองร้อยเอง ต้องการแต้มหรือต้องการจะดอง ผมแนะนำว่าให้ขยันเล่นอันนี้เถอะนะครับ เพราะว่ามันจะแจกวันละสองร้อยนะครับ ซึ่งมันเยอะนะทุกคนวันละสองร้อยนะครับ ถ้าเราเล่นสิบวันก็ สองพัน แล้ว ปกติแล้วเราตีเม็ดส้มนะครับ ถ้าเป็น over หนึ่งร้อยสิบขึ้นเนี่ย เราต้องใช้ทั้งหมดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อย แต้มเพิ่มแรงเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเรามีน้อยจริงๆ ไม่ได้แบบมีเยอะ แนะนำว่าให้เล่นเถอะครับ มันจะ ทำให้เราแบบว่าเวลามีตัวเราเราได้ตัวใหม่ๆมาเนี่ย เราสามารถตีเล่นได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบไปพยายามหาทุกคนเข้าใจใช่ไหม คือมีรอไว้ดีกว่าไม่มี แล้วเวลาจะใช้แล้วมันไม่มีเนี่ยมันลำบากจริงๆนะทุกคนผมผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ผมก็พยายามเนี่ย ผมเล่นมาก็ได้ประมาณ สองพัน กว่าแล้วนะครับ ตอนแรกผมเล่นแทบไม่มีเลยนะ ก็พยายามเล่นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเดียวที่จะบอกว่าฟาร์มแต้มก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแต้มหรือว่าตั๋วเนี่ย มันจะแจกทุกๆวันพฤหัสและก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆคลิปเนี้ยผมเคยทำไว้แล้วนะครับ แต่แค่ผมเนี่ยมาอัปเดตนะครับว่ากิจปัจจุบันนะครับ หายังไงได้บ้าง มีวิธีไหนได้บ้างเนี่ยผมแค่มาอัปเดต จริงๆเนื้อหามันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมแค่มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันนะครับ เผื่อแบบมีหลายคนสงสัยว่าแต้มเพิ่มแรงค์เนี่ย หายังไงได้บ้าง หรือว่าคนที่เขาเพิ่งมาเล่นเกมนะครับ เพิ่งเข้ามาดูผมเนี่ยก็จะได้เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับ ก็คือณปัจจุบันอันนี้เป็น ไอ ดี หลักเนาะของผมเนี่ย ก็คือจะมีอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด ตั๋วนะครับ ไอรองเนี่ยผมมีอยู่ประมาณ ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ได้นะครับ ก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะสำหรับ ไอ ดี รอง เพราะว่าผมมีประมาณ สาม ไอ ดี นะครับ ซึ่งเล่นแทบจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่าผมจะเน้นเป็น ไอ ดี หลักก่อนนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า เราควรมีติดไว้นะครับ มันเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับ กับสิ่งนี้เนาะ ผมมีอยู่ประมาณ สองพัน กว่า บางคนเนี่ยมีเยอะมาก สี่ห้าพัน หมื่นหนึ่ง ยิ่งถ้าเป็นสายเติมนะ ยิ่งมีเยอะนะครับ แต่ก็หมดได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ ถือว่าผมมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้นะครับ ก็คือกดเข้ามาที่คำว่าแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนเนี่ยนี่แลกเปลี่ยนเนี่ยก็มันจะอยู่หน้านี้เลยนะครับ กดเข้ามาคำว่าแลกเปลี่ยนเสร็จใช่ไหม แล้วก็แลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มแรงและการฝึกนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะรีเซ็ตทุกๆวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ถามว่าเราจะได้จากตรงนี้ได้ไง คืออาทิตย์ละสองร้อยนะครับ เดือนหนึ่งก็แปดร้อยก็ถือว่าเยอะนะครับ ไม่น้อยเลยเนาะ มันเราจะได้ตรงนี้เนี่ยสองร้อยนะครับ วิธีการหาหรือว่าวิธีการหาอะไรเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ซื้อนักเตะ over เก้าสิบ นะครับ กดเข้ามาที่ตลาดเนาะ เวลาเราจะซื้อเนี่ย ใช้ over เก้าสิบ นะครับ รวมกันห้าตัว มันก็จะได้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เพราะว่าเงื่อนไขมันใช้ สี่ร้อยห้าสิบ over รวมกันเนาะ เราก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ เนาะ แล้วก็กดเข้ามาที่ตรงนี้คำว่าไอคอนนะครับ ปึ้ง กดเข้าไปเลย มันก็จะขึ้นนักเตะมานะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ไอ้พวกจอร์จเบส บูตาเกนโย อะไรเงี้ย พวก over เก้าสิบ เนี่ย ราคาปกติแล้วอ่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านถึง สี่ ล้าน แต่ตอนเนี้ยคือมันคนต้องการเยอะนะครับ มันก็เลยแบบราคาแพงหรือว่าราคามันดีดขึ้นมาเยอะนั่นเองนะครับ วันพฤหัสยังไม่แนะนำให้ซื้อนะ เพราะมันจะดักซื้อยาก คนเนี่ยมันจะแห่กันซื้อเยอะนะครับ แนะนำให้ซื้อ อ่า สมมติ ทุกๆวันพฤหัสเนี่ยปกติแล้วพวกนักเตะหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะรีเข้าใช่ไหมทุกคน เราเนี่ยไปซื้อวันศุกร์เลยนะครับ หรือไม่ก็ซื้อวันพุธช่วงกลางคืน แบบนี้นะครับ อย่าไปซื้อวันพฤหัสเพราะว่ามันจะแทบจะซื้อไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าก็ถ้าใครดักรอนานหรือว่าดักคิวแรกๆเนี่ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็ดูเลยเห็นไหมเนี่ยคนมันต้องการเยอะมากๆ เพราะว่าเขาจะเอาไปแลกแต้มเพิ่มแรงกันนะครับ รอบละหนึ่งร้อยเนี่ยเราใช้นักเตะเก้าสิบห้าตัวนะครับ มันก็จะรวมกันเป็น สี่ร้อยห้าสิบ โอเวอร์รวมกันนั่นเองนะครับ เก้าสิบคูณห้านะครับ ทีเนี้ยมันก็จะได้ตรงเนี้ยทุกๆวันพฤหัสคือเราได้แน่ๆชัวร์ๆนะครับ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหาได้นั่นเองนะครับ เลยนะครับ รางวัลแต้มลีกนะครับ เราก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ สองหมื่น แต้ม ลีกนะครับ สามารถแลกได้ห้าร้อยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถหาแต้มได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับเนี่ยตรงนี้ทัวร์นาเมนต์ก็แลกได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยผมเห็นเขาบอกว่ามันยากกันนะครับ ส่วนส่วนใหญ่ผมก็ไม่เห็นเขาทำกันนะครับ ตรงนี้ คนทำน้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยไอไอ แต้มตรงนี้ครับ โทเค็นทัวร์นาเมนต์ ยู ซี แอล เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปทำภารกิจเนี่ยมันก็จะแจก ห้าสิบ หรือร้อยหนึ่งนี่แหละนะครับ แต่เห็นบอกว่ามันยากนะครับ จริงๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ทุกคนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ